เอามันก็เป็นเหรียญอันนี้
มันให้หยอด
อันนี้ก็อันนี้จะเหรียญมาเลยหยอดได้กี่เหรียญนี่
หนึ่งเหรียญ
มันเหรียญได้พร้อมกันไหมมั้นี่ เนี่ย
กดลง
หยอดเป็นไหนยังไม่เคยเล่นเลย
โยก
เอาละ
ใจเย็นๆนะแม่ละเบิด
ตรงไหนอ่ะ
เอาให้มันลงในสุดก่อนแล้วไป เปิดหลังมันจะเกียดอยู่
เอาเลย ผู้ใดไหนผู้ใดชนะเด้อ
เฮ้ย
อ้าวนี่นี่บ่นี่
อุ้ยมันติดสาย
เอาแม่เอาแม่ โอ้ยมันอ่อนแอ
ก็ต้องสอบสะบัดตรงนี้แหละ สะบัดขั้นโยกไหม เห็นพี่เห็นพี่
เอาแม่
เห็นแต่ว่า
หัวมาเลย เออ มันมีอย่างนั้นตัว มันมีเคล็ดลับไหมเนี่ย
โอ้ยมาถือจอลูก
เหมือน
เอา หัวเลยมา
โอ้ จบกันเลย จบกันแล้วครับ
อืออืออือบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น พูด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 เอามา นี่นี่นี่เอาตัวนี้ ใหญ่ดี แลกเหรียญ แลกอย่างไร อ่าอ่า ถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อยนะ เอาอยู่บ่ ลูกสิเลนลูกสิเลน ลูกสิเลนใช้แรงเหรียญไหม
เรียกเรียนนะครับ เงี้ย
เอาลูก
ก็หยอดเหรียญด้วยกันเลยเอารถยกรถยก
อย่าหยอดคือเก่าแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปยืนนั่งบังเพิ่น
ยกไปได้กับปั๊บเอายกแล้วมันก็จะยกออกมากยกเลย เอา เออเออ
เออเออ
ยกก็ใส่แล้วแล้วมันจะมาเองมันอะไรเออเออเฮ้ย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 
ใช่ละใช่ละเออเออเออเอาไปทางไหนล่ะ โอ้นี่มันต้องลงนิ้วแม่นมาลูก
ต้องลงหูนี่ไหมลูกถูกไหม เปิดแล้วอย่าไหม ก็จะได้เที่ยวเดียวเที่ยวละเที่ยว
คือกันอันนี้งามกว่า
หมอไม่ไปอะไรพวกพระปุ๊บมันจะเอง
อืมอุ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะเขาเปลี่ยนอ่ะขยับไปพูดลูกขยับลูก เออ มันจะสูงเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้เอา นั่นนั่นนั่น
โอ้ยค่อยๆ <laughs> มันเด้งดึง
เอา ต้องกินแล้ว
มันต้องตักเอานี่ออกมาลูก
มันเทมันเทแห้งไหมเออเออเทนี่เออลูกได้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 ลูกเลย
อืมอืมอืม ได้แล้วบัดนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวเฮีย เดี๋ยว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 มันจะมาแล้วลูกกันมาแล้วมาแล้ว
วุ้ยตกอันนี้ตก
โอ้ยต้องเห็นแล้ว
นั่น มันต้องดันในนั้นมาดิ
นะ อันนี้มันเล่นเนี่ย
อืม อืมแจ๋วแจ๋วอุ๊ยอู้ตกใจเอาดีซะหนึ่ง
ไปเองมาบอก
เนาะ
ไปเอง
อืม
เดี๋ยวมันจะเฮีย ว่าเดี๋ยวมันจะเฮียลง
อืมแมน
ทำมันเฮียลงก่อน
น่ะ พูนพูนอันใหญ่พูนบาดนี้ มันมันคะละ เอออันนี้แมนอยู่
หยอดลงยอดลง หยอดเหรียญกัน หนูหยอดเหรียญกัน จักเหรียญ
สอง
เอามันคือกินหลายแท้ ว่าไรเนาะ
ในนี้ยักเรียนวะนี่
เออชุดบาทชุดบาท เหรียญเดียว
แมนบ่อันเดียวบ่
สองเหรียญ สตาร์ท
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องกีฬาสีครับเออ กีฬาสีกีฬาสีแห่งชาติ เอา บึ้ดโอ้ย บ่เข้า อุ้ย
ห่วย
อืม เออ
มันสิถึงนาจะฟ้องนะ
เออ